โครงการดีๆของทีวีไทยนะคะที่ร่วมกับหน่วยงานเกี่ยวข้องหลายหน่วยงานเนี่ยมาจัดโครงการหนูน้อยจ้าวเวหาขึ้นแล้วก็ในวันที่
ครับ
3 พฤษภาคมในเดือนหน้าเนี่ยจะมีการถ่ายทอดสดการแข่งขัน โครงการนี้นะคะหนูน้อยจ้าวเวหาเป็นสนามแรกที่สงขลานะคะก็ติดตาม
14 ถึง 15 นาฬิกา
ใช่ติดตามกันได้แต่ว่าช่วงนี้นี่ก็เป็นการออก
วันอาทิตย์ ครับ
survey ออกไปหาน้องๆ ไปให้ความรู้เกี่ยวกับการทำเครื่องบินด้วยตัวเองนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวแข่งขันกับทีวีไทยเราในโครงการหนูน้อยจ้าวเวหา
ค่ะ
ทีมงานเราประทับใจมาก เพราะว่า
ทีมงานเราชอบด้วยนะ เพราะว่าทั้งโปรดิวเซอร์แล้วก็ช่างภาพก็ได้ออกจากที่ออฟฟิศทุกวันเลย
ค่ะ
ครับ
อืม
กลับมาได้เครื่องบินมาคนละลำมาลองฝึกเล่นด้วย
อืม อืม
ไม่รู้บินได้ไกลแค่ไหนสู้น้องๆเผ่ามงได้หรือเปล่านะคะ
ครับ
อืม
ไปติดตามกันเลยนะคะกับโครงการหนูน้อยจ้าวเวหา ซึ่งเราไปที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ โครงการหนูน้อยจ้าวเวหาที่ทางทีวีไทยร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้น ครั้งแรกเปิดการอบรมที่ภาคใต้ คราวนี้ก็มาถึงภาคเหนือ ซึ่งมีเด็กเข้าร่วมอบรมกว่า 150 คนจาก 19 โรงเรียน หนึ่งในนั้นคือเด็กจากโรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์ซึ่งตั้งอยู่ที่ดอยปุย แหล่งท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ ใครเห็นเด็กๆเหล่านี้ก็จะรู้สึกสะดุดตาในชุดชาวเขาเผ่าม้งที่น้องๆใส่ลงมาอบรมในครั้งนี้ค่ะ วันแรกของการเรียนเด็กๆชาวม้งเหล่านี้เรียนรู้ทฤษฎีการทำงานของเครื่องบินว่าทำไมเครื่องบินจึงบินได้ และเมื่อวิทยากรเรียกขึ้นไปตอบคำถาม เด็กเหล่านี้กลับไม่รู้สึกเขิน กล้าคิดกล้าตอบ จนทำให้ได้เครื่องบินกลับไปนอนกอดหนึ่งลำ
เห็นแล้วมีความรู้สึกยังไงอยากไปเล่นไหม
อยากค่ะ
เพราะอะไรถึงอยากไปเล่น
ดูสนุกดีค่ะ
แล้ววันนี้พอได้มาลอง ได้เรียนแล้วเนี่ยคิดว่าพรุ่งนี้จะบินได้ไหม
ได้ค่ะ
คิดว่าเพราะอะไรถึงจะบินได้
ต้องฝึกก่อนค่ะ
เรียนวันนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ดีครับ
คิดว่าพรุ่งนี้จะสร้างเครื่องบินบินได้ไหม
ได้ครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
นักบินครับ
วันที่2ของการอบรมเด็กๆจะได้สร้างเครื่องบินด้วยตัวเอง โดยเด็กโรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์ตั้งใจกับการสร้างเครื่องบิน ซึ่งผลงานการทำถือว่าอยู่ในขั้นปราณีต ในทุกขั้นตอนจะมีเพื่อนๆคอยถ่ายรูปอย่างละเอียด และแล้วเด็กๆก็สร้างเครื่องบินสำเร็จ ซึ่งได้แต่งสีของเครื่องบินเป็นสีชมพู พร้อมกับเขียนคำว่าฝนหลวง และเรารักในหลวงไว้ที่ปีกเครื่องบินซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีของเด็กๆเหล่านี้
ฝนหลวงแล้วก็เรารักพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ที่ถึงฝนหลวงกับเรารักพระเจ้าอยู่หัวเพราะอะไรครับ มองกล้อง
เพราะว่าเรารักพระเจ้าอยู่หัว
ทำเครื่องบินเนี่ยยากไหม
ไม่ยากครับ
แล้วคิดว่าจะบินได้ไหม
บินได้ครับ
เพราะอะไรถึงคิดว่าจะบินได้
ทำด้วยความตั้งใจครับ
ในช่วงการนำเครื่องบินบังคับขึ้นสู่ท้องฟ้าทีมงานไว้วางใจให้น้องถังเป็นผู้บังคับ แต่อาการที่เกร็งและความสับสนด้านซ้ายและด้านขวาทำให้เครื่องบินของถังไม่สามารถขึ้นฟ้าได้นาน
นักเรียนครับเครื่องบินลำนี้ ไปละเลี้ยงซ้ายไปขวาปล่อย ดีมาก ดีมาก
แต่พอลองกับเครื่องบินลำอื่นๆก็มีอาการเช่นเดียวกันคือบินได้ระยะ 10 เมตรแล้วก็ตกเล่นเอาทีมงานถึงกับเครียดเพราะเครื่องบินทุกลำไม่สามารถบินไปได้ไกล อาจารย์พิศิษฐ์ มิตรเกื้อกูลจึงอธิบายว่าเป็นอาการสัญญาณหลุดเพราะความถี่ของรีโมทบังคับไปตรงกับความถี่ของเสาโทรศัพท์มือถือที่อยู่ข้างๆวันรุ่งขึ้นจึงต้องย้ายที่ฝึกบินกันใหม่
นะครับซึ่งการใช้ความถี่เนี่ยเราใช้อยู่ในฐานของ 27 เมกะเฮิรตซ์เพราะฉะนั้นในการใช้ความถี่ของการฝึกบินเครื่องบินขั้นพื้นฐานเนี่ย เสาโมบายต่างๆเป็นอุปสรรคของเรามากเพราะฉะนั้นในการแข่งขันหรือในการฝึกบินในแต่ละที่เราจะต้องเลือกในสถานที่ที่ห่างไกลจากเสาโมบายนะครับหรือเสาไฟฟ้าแรงสูง มันจะทำให้การฝึกบินของเราบินได้ง่ายกว่าเดิมครับ
แล้ววันนี้ เจอปัญหาอย่างนี้พรุ่งนี้แก้ไขไงครับ
ครับในการที่เราเจอปัญหาในสถานที่ที่มีเสาโมบายหรือเสาไฟฟ้าแรงสูงอยู่เยอะไปหมดนะครับเราก็จะต้องหลีกเลี่ยงด้วยการหาพื้นที่ที่ห่างไกลจากเสาอย่างน้อยๆรัศมีต้องมีอยู่ที่ประมาณ 2-3 กิโลเมตรนะครับถึงจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราสามารถฝึกบินได้โดยที่กำลัง ความถี่ของเสาเหล่านั้นไม่สามารถที่จะ ควบคุมความถี่ของวิทยุบังคับในขั้นพื้นฐาน ได้ครับเพื่อทำให้เด็กทุกคนบินได้
ใน